สวัสดีค่ะ
อืมนี่น้ำลาย
น้องนาเดียกับพ่อทำอะไรกัน
อืม หอมหอม
มาเอะ เอะ เอะไหนเขาบอกว่าสองคนนี้เหมือนกันเหรอ ไหนดูสิ ไหนดูดิ เหมือนกันจริงหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ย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 
อืมอืมอืม อืม
อืม
เอ๊ะ แบ๊วแบ๊วแต่แบ๊ว ไหนดูเหมือนพ่อเหรอ เห็นเหมือนเลยเหมือนแม่มากกว่าปะ ฮะเหมือนแม่มากกว่าปะ ว้าย ไหนเขาบอกแฝดกันเหรอใช่เหรอ
อื
ฮะ
ม
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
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 สุดที่รักของพ่อ ไหนลูกพ่อ
เฮ้ยโยกอะไรเวียนหัววะ
ไหนพ่อ
<laughs> อ่า อะไรดิ อืม อืม นาเดีย ไหนพูดดิ บอกเลย
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่นาวาด้วยหน่อยดิบอกดิ
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่นาวาด้วยหน่อยค่ะ
ค่ะ
บอกยัง
อืม
อืม อืม
อืม ไปแม่พ่อปวดแขน
เอานั่งมาตรงนี้มายืนตรงนี้ก่อน อืม
ไปยัง
เที่ยว อย่าลืมให้กำลังใจน้องนาเดียนะคะ เนาะ ฮะ กดกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่นาวาด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ